ตามธรรมชาติของสัตว์ป่าทั่วๆไปแล้ว มักจะมีนิสัยไม่ค่อยชอบมาใกล้แหล่งที่อยู่อาศัยของผู้คนมากนัก จะเพื่อความปลอดภัยของตัวมันเองหรืออะไรก็ตาม แต่หากว่าได้หลงเข้ามาแล้ว ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องเดือดร้อน มีการสูญเสียหรือแม้แต่บาดเจ็บ หรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นต้องแลกกันด้วยชีวิต เพื่อที่ต่างฝ่ายต่างก็ป้องกันตัวเอง แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นฝ่ายของสัตว์ป่าเสียมากกว่า ที่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบชีวิตลงในถิ่นที่หลงเข้ามา และกลายไปเป็นอาหารของผู้คนต่อไป หากแต่ว่าก็จะมีอยู่บ้างในบางครั้ง ที่มีสัตว์หลุดรอดหลงออกมาจากป่า และผู้ที่จะต้องกลายไปเป็นเหยื่อหรืออาหารของมัน ก็คือผู้คนหรือชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นๆ และมักจะไม่เกิดขึ้นแค่เพียงแค่ครั้งเดียว เพราะลองได้ว่าสัตว์ป่าประเภทกินเนื้อนั่น มันได้เคยกินลิ้มรสชาติของเนื้อหนังของผู้คนเข้าไปแล้ว มันก็จะยังคงวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนั้น จะด้วยความที่ติดใจในรสชาติ หรือว่าเป็นเหยื่อที่สามารถล่าได้ง่ายๆก็ตาม ที่หมู่บ้านดงกระบาก ที่แม้จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับพื้นป่าใหญ่ แต่ชาวบ้านที่อาศัยในหมู่บ้านแห่งนั้น จะประกอบอาชีพเป็นชาวสวนชาวไร่กันเสียมากกว่า ซึ่งต่างกันกับหมู่บ้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆกัน ที่แม้จะมีการทำไร่ทำสวนกันอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพรานล่าสัตว์กันแทบทั้งสิ้น แต่ละหมู่บ้านจะอยู่ห่างๆกันมากกว่า10 กิโลขึ้นไปในสมัยนั้น เพราะแต่ละหมู่บ้านยังมีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน แต่ที่หมู่บ้านดงกระบากเองนั้น ก็ยังมีชาวบ้านที่เป็นพรานล่าสัตว์อยู่บ้างคนหนึ่ง ที่เกิดทำไร่เป็นอีกอาชีพที่ควบคู่กันไปด้วย นั่นก็คือพรานเอี้ยง หรือตาเอี้ยง ที่คนในหมู่บ้านแล้วแต่จะเรียกขานกัน เรื่องฝีมือในการล่าสัตว์ของแก ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพรานฝีมือดีๆในถิ่นอื่น เรื่องสัตว์ที่หลงออกมาจากป่ามาฆ่าชาวบ้านตาย แถมยังกัดกินฉีกเนื้อหนังของเหยื่อไปด้วย กว่าจะตามหาชาวบ้านที่หายตัวไปที่เป็นเหยื่อให้กับมันเจอ ร่างก็ถูกกัดกินหายไปเกือบหมด จนเหลือเพียงสภาพที่สยดสยองที่มันทิ้งเอาไว้ให้ดู ชาวบ้านบางคนที่แม้จะมีปืนติดบ้านติดเรือนกันไว้ แต่ก็ไม่มีใครมีความรู้เรื่องสัตว์ป่ามากนัก ยิ่งเป็นสัตว์ป่าดุร้ายประเภทกินเนื้อด้วยแล้ว อย่างที่คิดกันว่ามันน่าจะเป็นเสือนั่น ยิ่งไม่รู้จะตามล่ามันยังไง หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นว่าตามไปให้มันล่าเป็นเหยื่อเสียมากกว่า ก็เลยต้องพากันไปปรึกษากับตาเอี้ยงที่เป็นพรานคนเดียวในหมู่บ้าน ที่แม้ว่าแกจะเป็นพราน แต่ก็ยังเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วย กว่าแกจะรู้เรื่องก็ผ่านไปถึง3 วันแล้ว เพราะหลังจากที่ไล่สวนของแกเสร็จ ส่วนมากแกก็จะใช้ชีวิตอยู่ในป่าเสียเป็นส่วนใหญ่ นอกเสียจากว่าจะมีงานที่ต้องให้การช่วยเหลือชาวบ้านหรืองานในหมู่บ้าน ถึงจะเห็นว่าแกอยู่ในหมู่บ้าน เมื่อแกรู้เรื่องก็ได้พาชาวบ้านอีก4 คนที่มีอาวุธปืน ออกเดินสำรวจไปทั่วบริเวณรอบๆหมู่บ้าน หาร่องรอยว่าเสือนั่นมันจะกลับเข้าป่าไปแล้ว หรือว่าจะย้อนกลับมาอีก ทั้งหมดก็พบว่ามีรอยเท้าของมันวนเวียนกลับมายังจุดที่ชาวบ้านรายแรกตาย มันคงจะย้อนกลับมาเพื่อจะกินเหยื่ออีก แต่ว่าไม่พบชาวบ้านที่กลายเป็นเหยื่ออยู่ที่เดิมแล้ว นี่จะยิ่งทำให้มันต้องออกล่าเหยื่อรายใหม่อีก ตาเอี้ยงแกก็เลยสั่งให้ชาวบ้านระวังตัว ห้ามออกไปไหนมาไหนเด็ดขาด จนกว่าจะล่าเสือนั้นได้ แต่ก็ยังมีชาวบ้านที่แม้จะไม่ได้ออกไปไหนมาไหน ในช่วงที่ยังไม่ทันจะค่ำในอีกวันถัดมา ถูกมันลากออกไปเป็นเหยื่อถึงในเรือน ที่อยู่ในสวน ขาบเอาออกไปกินจนได้ ผัวกับลูกของเหยื่อนั้นรอดมาได้หวุดหวิด เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านยังไม่ทันได้กลับมาที่เรือน พอกลับมาพบกับกองเลือดและข้าวของละเกะละกะ ก็อุ้มลูกวิ่งร้องลั่นกลับเข้าไปในหมู่บ้านอีก ความมืดเข้ามาปกคลุมยิ่งไม่มีใครกล้าออกไปตามหา แม้แต่ตาเอี้ยงเองก็ยังไม่อยากจะให้ชาวบ้านออกไปเสี่ยง ทำได้เพียงแค่รอให้สว่างขึ้นเท่านั้น ถึงยังไงเหยื่อก็คงจะไม่มีทางรอด เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็แยกย้ายกันออกเป็น2 กลุ่ม คนที่มีปืนกับชาวบ้านรวมกันกลุ่มละ10 กว่าคน ที่มีมีดพระจอบเสียม ที่พอจะหยิบติดมือไว้เพื่อป้องกันตัวได้ เดินตามรอยเลือดและรอยลากที่หายเข้าไปในป่า ไกลกว่ากิโลเมตร ก็เจอเหยื่อที่มันลากเข้าไปกิน และหลบซ่อนไว้ในพุ่มไม้ เพื่อจะกลับมากินอีก เมื่อชาวบ้านพากันไปพบเข้า ตาเอียงก็สั่งห้ามเคลื่อนย้ายร่างของคนตายเด็ดขาด บอกให้ชาวบ้านช่วยกันมัดห้างขึ้นบนต้นไม้สูง ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นขึ้นมาไว้2 ห้าง แล้วก็พากันกลับเข้าหมู่บ้านทันที ชาวบ้านก็เข้าใจวิธีการของตาเอี้ยงดี กลับมาตาเอี้ยงก็ได้พาชาวบ้านอีก4 คนที่มีอาวุธปืน เข้าไปคลุกตัวอยู่แต่ในเรือนของแก ทำพิธีปลุกเสกลงอาคมเครื่องรางของขลังที่แกมีอยู่ แจกจ่ายให้กับทุกคน รวมทั้งลงอาคมใส่เข้าไปในกระสุนปืนอีกชุด แจกจ่ายกันออกไป เพื่อเตรียมพร้อมไว้ เผื่อว่าเสือนั่นที่มันกินคนเข้าไปแล้ว อาจจะกลายไปเป็นเสือสมิง ตามความเชื่อจากที่มันกินเนื้อคนเข้าไปแล้วของโบราณที่บอกเอาไว้ หลังเที่ยงทุกคนก็มารวมตัว และพากันเดินดิ่งเข้าป่าไปทันที แยกย้ายกันขึ้นไปบนนั่งห้างทั้งสองห้าง โดยแผนทั้งหมดได้พูดคุยกันเอาไว้แล้ว ระหว่างทางที่เดินเข้าไป ทุกคนนั้นนั่งอยู่ในความเงียบ ไม่มีใครมีอาการหวาดกลัว เพราะว่าอยู่กันบนที่สูง ไม่นานมากนัก ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่าแตกตื่นร้องกันละงม ตาเอียงส่งสัญญาณว่าเสือมันคงจะมาแล้ว พอร่างของมันปรากฏตัวขึ้นทุกคนก็แทบตกใจ เพราะบางคนไม่เคยพบเห็นเสือตัวเป็นๆมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นเสือตัวนั้นมันใหญ่โตมากยาวไม่ต่ำกว่า6 ศอก เดินเยื้องย่างตรงดิ่งเข้ามาที่พุ่มไม้ที่มันซ่อนศพเอาไว้แล้วก็ลากเหยื่อออกมาแต่ยังไม่ทันที่มันจะกัดฉีกกินเนื้อเหยื่อ กระสุนปืนก็ระเบิดขึ้นเมื่อมันหยุดการเคลื่อนไหวเพื่อทุกคนจะได้ยิงได้ถูกเป้าได้มากที่สุดแต่กระนั้นแล้วบางคนก็ดันยิงออกไปก่อนที่คนหลังๆจะยิงตาม ทำให้เสือนั่นมันสะดุ้งวิถีกระสุนอีกส่วนก็พลาดเป้าไปบ้างถูกบ้างแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกกี่นัดและไม่ได้ถูกจุดสำคัญของมันด้วยทำให้มันกระโจนหลบออกไปร้องคำรามลั่น ตาเอียงก็ลั่นกระสุนใส่เข้าไปอีกนัด ก่อนที่อีก4 คนจะทันได้ยิงซ้ำมันก็กระโจนหนีออกไปไกลแล้ว กระสุนของตาเอียงพุ่งเข้าไปที่กกขาขวาไม่ถูกตามเป้าหมายที่ต้องการที่เล็งไว้ที่หัวมันออกไปยืนหยุดมองอยู่ไกลออกไปจากวิถีกระสุนจู่ๆร่างของมันที่เห็นว่าเป็นเสือนั่นก็กลับกลายไปเป็นคน แถมเป็นชายวัยกลางคน ที่ท่าทางจะมีอายุราวๆสัก30 กว่าสีหน้าแสดงท่าทางโมโหสุดขีดตัวแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆชี้หน้าด่าลั่น พวกมึงทำกูเจ็บ พวกมึงต้องตาย พูดได้แค่นั้นตาเอี้ยงก็สั่งให้ยิงเสียงปืนก็ระเบิดตูมตามขึ้นอีกครั้งพร้อมๆกัน แม้จะอยู่ไกลแต่ด้วยฤทธิ์ของคมกระสุนที่ลงอาคมไว้ก็มีบ้างที่พุ่งเข้าเป้าหมายจนร่างของคนที่เห็นนั่นมันกลับกลายไปเป็นเสืออีกครั้งแล้วกระโจนหนีไปทันที ตาเอียงสั่งทุกคนให้รีบปีนลงจากนั่งห้าง วิ่งตามเสือนั่นเข้าไปในป่าทั้งที่ก็ยังตกตะลึงกันไม่หายกับสิ่งที่เห็นเมื่อครู่บวกกับความตื่นเต้นฮึกเหิมที่สามารถพากันยิงเสือจนวิ่งหนีกระเจิงไปได้ ไม่สนว่ามันจะเป็นเสือสมิงหรือว่าอะไรแล้วลองได้ถูกกระสุนอาคมเข้าไปมันคงจะบาดเจ็บไม่น้อยไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่รีบหนีตายไปแบบนั้นได้ตามรอยเลือดลึกเข้าไปในป่าเกือบครึ่งชั่วโมง การที่ต้องวิ่งตามไปทำให้ไม่รู้ว่าเข้าไปลึกมากแค่ไหนแล้วแม้แต่ตาเอี้ยงเองก็จำแทบไม่ได้ มุ่งแต่จะฆ่าเสือสมิงนั่นให้ได้ท่าเดียว แต่รู้สึกเหมือนกับว่าจะมีเสืออยู่ในบริเวณนั้นด้วยอีกหลายตัวจากเสียงร้องคำรามที่ดังมารอบๆทำเอาบางคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นตกใจลั่นกระสุนปืนออกไปทันที เสียงปืนที่ดังสนั่นทำเอาเกิดมีเสียงวิ่งหนีออกไปคาดว่าเสือนั่นมันจะตกใจเสียงปืน โชคดีที่มันไม่ลุมเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะกลัวคน 4-5 คนที่ลุมกันเข้ามาไม่กล้าเข้ามาใกล้ ก็เลยทำให้สามารถที่จะตามเสือบาดเจ็บนั่นไปได้ต่อ ตามมาจนรอยเลือดหายเข้าไปในถ้ำเชิงเขาเล็กๆที่ลักษณะคล้ายๆกับโพรง ถ้ำเล็กๆและตื้นจนมองเห็นร่างที่อยู่ด้านในนั่น มันเป็นร่างของคนที่ยืนชี้หน้าด่าก่อนที่จะวิ่งหนีมา มองโดยสายตาอาฆาตแค้น ดูจากอาการแล้วคงจะบาดเจ็บจากคมกระสุนมาไม่น้อยดูมันพยายามจะกลายร่างของตนเองเป็นเสืออีกครั้ง และร้องคำราม ที่แทบจะไม่มีเสียงดังออกมาจากลำคอมันไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงที่จะกระโจนหรือว่าจะลุกขึ้นมา เลือดสดๆยังคงไหลซึมแดงเถือกไปทั่วร่าง ตาเอียงร้องลั่นสั่งให้ยิงอีกครั้ง เสียงปืนก็ระเบิดดังโตมตามขึ้นพร้อมๆกันระยะที่ไม่ห่างจากปากโพรงถ้ำมากนักคงจะไม่มีทางที่กระสุนจะพลาดเป้าได้อีก ร่างเสือสมิงนั่นมันดิ้นพล่านสะบัดตัวไปมาตามแรงของกระสุนที่พุ่งเข้าไปใส่ร่าง ก่อนจะฟุบขาดใจตายแน่นิ่ง มันกลับกลายไปเป็นร่างของคนขึ้นมาอีกครั้ง ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นก็เลยรีบพากันเข้าไปดูเพื่อให้แน่ใจว่ามันตายแล้วจริงๆ ก็พบว่าคนผู้นั้นน่าจะเป็นคนมากกว่าจะเป็นเสือมาก่อน เห็นว่ามีข้าวของบางส่วนอยู่ในบริเวณโพรงถ้ำเล็กๆนั่นด้วยข้าวของพวกนั้นล้วนแต่เป็นข้าวของประเภทที่ผู้มีวิชาอาคมเขาใช้กัน ชายผู้นี้คงจะเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม และใช้วิชาอาคมจนตนเองนั้นได้กลายไปเป็นเสือสมิง จนควบคุมตัวเองไว้ไม่ได้สุดท้ายก็เลยออกไปกินเนื้อคนเข้าเพราะไม่สามารถหรือไม่ชำนาญในการล่าสัตว์ป่าเพื่อเป็นอาหาร หลังจากที่จัดการฆ่าเสือสมิงนั่นตายเรียบร้อยแล้วระหว่างทางที่พากันออกมาก็มีเสียงร้องคำรามดังไปทั่ว จากเสือที่อยู่ในบริเวณในถิ่นนั้น แต่มันคงจะไม่กล้าเพราะว่ากลัวเสียงปืนจนไม่กล้าออกมาใกล้ ทั้งหมดก็เลยพากันออกมาจากดงเสือได้ก่อนที่จะค่ำ และตรงดิ่งกลับเข้าหมู่บ้านทันที รุ่งเช้าจึงได้ให้ชาวบ้านเข้าไปนำเอาร่างของคนตายออกมาจัดการตามประเพณีต่อไป